ห้าสิบ บวกกับอาการวัยทองที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถบรรเทาให้น้อยลงได้ค่ะ อาการวัยทองที่ทุกคนต้องเจอ ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน นอนไม่ดี หรือว่าอารมณ์สวิง อาการเหล่านี้ค่ะ บางครั้งเราเองก็ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ตอนที่เข้าสู่ภาวะวัยทอง ไม่ได้มีผลกระทบแค่ตัวเราเอง แต่ว่ามีผลกระทบกับคนรอบข้างเราด้วย แต่อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ เราสามารถบรรเทาให้น้อยลงได้ โดยการดูแลรังไข่ของเราให้สมบูรณ์ เพื่อเป็นการปรับสมดุลฮอร์โมนจากภายใน ด้วยวิตามินเหล่านี้ค่ะ ตัวแรกค่ะ ธาตุเหล็ก การเสริมธาตุเหล็กอย่างเพียงพอจะช่วยทำให้นำเอาออกซิเจน แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ ไปเลี้ยงตามอวัยวะในร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงรังไข่ด้วย และธาตุเหล็กเองค่ะ ยังทำให้เราสดชื่น มีแรงระหว่างวัน รวมถึงทำให้เรานอนได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ตัวที่สองก็คือวิตามินดี นอกจากจะช่วยในการดูดซึมแคลเซียม ทำให้กระดูกของเราแข็งแรงในช่วงวัยทองแล้วนะคะ มีงานวิจัยพบว่าคนที่มีระดับวิตามินดีต่ำจะมีภาวะซึมเศร้ามากกว่าคนที่มีระดับวิตามินดีปกติ รวมถึงความรุนแรงของภาวะซึมเศร้ายังแปรผันตามระดับวิตามินดีที่ต่ำลงด้วย ดังนั้นค่ะ การเสริมวิตามินดียังทำให้ผู้หญิงวัยทอง สดชื่น สดใสนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ด้วยค่ะ โคเอนไซม์ คิว สิบ เปรียบเสมือนแบตเตอรี่ของเซลล์ค่ะ ช่วยให้เซลล์มีพลังงาน และยังมีวิตามินและก็แร่ธาตุอีกหลายตัวนะคะ อย่างเช่นวิตามิน บี สาม แมกนีเซียม รวมถึงวิตามิน อี เมื่อรังไข่สมบูรณ์ก็จะทำให้อาการวัยทองลดลงด้วยค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถกดข้อความด้านล่างเพื่อทักหาแอดมินของเราได้ฟรีค่ะ